โรนัลโด โร วางบอลไว้ด้านหน้าของขาข้างใดข้างหนึ่ง ทำมุม 45 องศา และใช้ฝ่าเท้าของขาข้างใดข้างหนึ่งสะบัดข้อเท้าพร้อมกับกระโดดใช้ขาอีกข้างอ้อมบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกตามแนวเข็มนาฬิกา และจับบอลด้วยฝ่าเท้า ทำสลับกันทั้งสองข้าง และเพิ่มความเร็วในการฝึก Practice การฝึกฝน ในแต่ละวันเราควรทำอย่างน้อยวันละ 30 นาที เพื่อจะได้เกิดความชำนาญและมีความมั่นใจที่จะนำไปใช้ในการฝึกซ้อมและการแข่งขัน